เหมือนสภาพนั้นอีกแล้วอะเหมือนแบบ
โอ้โห
พาแฟนมาเที่ยวแล้วเอาแม่บอกว่าเอาน้องไปด้วยอะ
<laughs>
<chuckles>
ไม่รู้ทำไมแต่คิดภาพออก
มาแล้วเล่าเรื่องผีโอ้ย มันได้อ่ะมันได้อ่ะพี่โอคุอยู่หนูพี่โอคุอยู่ตรงกลางได้ไหมอ่ะพี่โอคุอยู่ตรงกลางได้ไหมอ่ะหนูไม่ยอม
ก็แกเป็นน้องฉันแม่บอกให้พาแกมาด้วยแกก็ต้องอยู่ข้างฉัน
ไม่เอาหนูจะอยู่ตรงกลาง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 
แฟนฉันก็ต้องอยู่ข้างฉันถูกแล้วแกอยู่ข้างฉัน แกไม่ต้องพูด
ตะกี้จะพูดอะไรนะลืม <laughs> อ๋อคำถาม
คำถาม
ก็คือ ทั้งสองคน ปกติ ชอบกินอะไรทำไมถึงน่ารักขนาดนี้ครับ
ก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่าเคยชอบกินอะไรแต่ตอนนี้อยากมีคนกินด้วยแล้วค่ะ
ไม่ ไม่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 
อย่าเพิ่งร้องหิวนมหรืออะไรกลับบ้านไปให้แม่ดูแลไป
แม่ให้หนูมาดูแลพี่แม่ให้หนูมาดูแลพี่แม่ให้หนูมาดูแลพี่พี่เจ็บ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 
เฮ้ยขอเวลาจีบสาวบ้างตอนแกจีบสาวพี่ก็ปล่อยให้แกจีบให้เสร็จเลยก่อนที่แบบพี่จะขัดขวางอ่ะ พี่ก็ให้แกจีบก่อนแล้วคือตอนที่พี่จีบทำไมแกไม่ให้พี่จีบให้
เจ็บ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 
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เสร็จ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ที่ที่เธอ